สวัสดีจ้าทุกคนจ้า วันนี้เดินลงมาเที่ยวตอนกลางคืนจ้า ประมาณ 3 ทุ่มอะจ้า วันนี้จะเป็นวันที่ 30 นะ ป้าอัดคลิปวิดีโอคืนวันที่ 30 อะจ้ะ คนเงียบมากเลยจ้ะ สงสัยจะเป็นวันหยุดแล้วเนาะ ไม่ถึง 3 ทุ่มเท่าไหร่ 2 ทุ่มกว่าๆคนเงียบมากเลยจ้ะ ป้าก็ เอาสติกเกอร์แบบ ให้ดูแบบไม่เหงาเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ จริงๆแล้วบรรยากาศเงียบๆจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารนะจ๊ะ แต่ว่าเขาก็มี ไม้ประดับแต่งอยู่นะ กำลังจะปิดจ้ะ แต่ว่าก็มีอยู่ร้านเดียว อีกร้านหนึ่ง รู้สึกว่า ยังไม่เปิดจ้ะ เนี่ยก็เดินลงมาซื้อของเหมือนเดิมนะจ้ะ แล้วก็ ออกมาเดินเล่นนะจ้ะ เดินเล่นบรรยากาศตอนกลางคืนนะ ก็มาชมเนี่ยจ้ะ ไม้ที่เขาปลูกไว้เนี่ยจ้ะ ก็สวยดีนะ เขามี เหมือนมีดอกออกมาสอง สีขาวสองอันนะจ้ะ ก็เดินมาดูตรง ที่เขาเล่นกีฬากันนะจ้ะ ตรงเนี้ย ก็ มีคนเล่น ฟุตบอลอยู่คนนึง แล้วก็เขาคงจะเหนื่อยแล้วก็พักแล้วนะ เห็นนั่งอยู่ในมุมมืดๆอะจ้ะ แล้วก็เดินมาตรงนี้จ้ะ บรรยากาศก็ เจอต้นพลับพลึงเนี่ยก็หอมมากเลยจ้ะ ตอนกลางคืนนะ พลับพลึงตอนกลางคืนนี่เขาจะส่งกลิ่นหอมมากเลย ป้าก็เดิน ดูไปเรื่อยๆจ้ะ แถว บริเวณด้านหน้าจ้ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าที่พักอะเนาะ เนี่ยจ้ะ พลับพลึงก็ หอมหอม ก็เดินชมไปเรื่อยๆจ้ะเนี่ย ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เล่นกีฬาเล็กๆ อยู่ตรงหน้าตึกเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ วันนี้ป้าก็บรรยายอยู่ <laughs> ในครัวจ้ะ อาจจะได้ยินเสียงรถวิ่งหรือว่าเสียง พัดลมบ้างอะไรบ้าง ป้าก็ บรรยายก็ยังไม่นอนเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ที่ป้าบรรยายก็ประมาณ เที่ยงคืนกว่าแล้ว ตรงนี้ก็เป็นฟุตบอลจ้ะ ฟุตบอลที่ว่าเขาเล่นแล้วก็ เขาก็ยังไม่เก็บอะนะ เขาก็นั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงนู้น ป้าก็เดินชม พลับพลึงไปเรื่อยๆจ้ะ เดินลงมาซื้อของเหมือนเดิม แล้วก็ ถ่ายบรรยากาศ เงียบๆจ้ะวันนี้ เพราะว่าเหมือนเป็นวันหยุดอะเนาะ 2 ทุ่มกว่าคนเงียบมากเลยจ้ะ แล้วก็เดินเล่นบริเวณด้าน หน้าตึกเนี่ยจ้ะภายในตึก ก็ สติกเกอร์ให้เป็นสีสันหน่อยจ้ะ เพราะว่าถ่ายไม่ <laughs> ใส่สติกเกอร์จะแบบ จะเงียบเงียบมากเลยจ้ะ บรรยากาศไม่ค่อยมีคนจ้ะวันนี้ เดิน ชมตรงนู้นตรงนี้บริเวณแถวเนี้ยหน้าตึกจ้ะ ยังมีไฟสว่างอยู่หน่อยจ้ะ เขาก็จะเปิดไฟแบบ นี้ไว้ทางด้านหน้าด้านหลังก็จะมีแต่ว่า ก็ กลางคืนนะเนาะมีต้นไม้มีอะไรด้านหลังก็จะเปลี่ยวๆหน่อย เนี่ยจ้ะลูกฟุตบอลที่ว่าเขาเล่น <laughs> แล้วเขานั่งพักอยู่ตรงนู้นนะจ๊ะ ก็เดินวนอยู่แถวนี้จ้ะมาซื้อของ แล้วก็ เดินเที่ยว เรื่อยๆจ้ะ ดึกแล้วเสียงรถก็ ดังอยู่เนาะ ข้างนอกด้วยจ้ะ บรรยากาศก็เงียบๆจ้า ไม้แต่งไม้อะไรเขาก็สวยเนาะ เงียบจังเลยวันนี้เงียบจังเลย เนี่ยจากร้านนี้เขายังไม่เปิดนะเหมือนว่าเขามา เช่าใหม่อ่ะในร้านก็ปิดไฟมืดแต่ว่าก็เห็นนิดๆหน่อยๆจ้ะ เขาก็มีไม้ประดับประดับเอาไว้แต่ว่าก็ อย่างว่าละจ้ะมืดๆก็ถ่ายมืดๆนี่ละจ้ะ แต่ตอนกลางวันก็ ไม่ได้ถ่าย เดินลงมาตอนนี้ก็ถ่ายตอนนี้เลยจ้ะ ก็เดินผ่านร้านสะดวกซื้อจ้ะเนี่ยก็เจอสิ่งนี้อยู่จ้ะ ป้าก็ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันเขาตั้งไว้ตรงนั้นนะจ้ะ มาชมเนี่ยจ้ะ ดงดอกไม้แล้วก็ อะไรเนี่ยเขาตั้งไว้เนี่ย สงสัย ป้าก็สงสัยเหมือนกันเนาะไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดินชมบรรยากาศตอนกลางคืนจ้ะนี่ก็กำลังเดินกลับแล้วจ้ะ วังเวงจังเลย <laughs> คนไม่มีแล้วจ้ะทุกคน มีป้าเดินอยู่คนเดียวนี่แหละจ้ะ เนี่ยจ้ะเดินเข้ามาด้านในแล้วจะไปรอขึ้นลิฟต์จ้ะทุกคน เดินเข้ามาก็นั่นแหละจ้ะ บรรยากาศ เดินอยู่คนเดียวจ้ะ รอจ้ะ รอลิฟต์ เงียบเนาะ ธรรมดาก็คนจะยืนแถวเหมือนกันน่ะ รอขึ้นลิฟต์กันน่ะ ขึ้นมาข้างบนก็เนี่ยจ้ะ ก็ทำกับข้าวทอดปลาทู ทอดปลาทูแล้วก็ กว่าจะสุกก็น่าจะนั่งคอยกินข้าว แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่หน่อยนึงจ้ะ ก็ทอดปลาทู ทอดปลาทูเสร็จแล้วก็นั่งกินข้าว แล้วก็นั่งทำคลิปเนี่ยจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ พูดถึงว่าปลาทูแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ก็แปลกไปอีกอย่างหนึ่งก็อร่อยดีจ้ะ เนี่ยจ้ะ ไม่ได้ตำน้ำพริกเลยช่วงนี้ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดง่ายๆดีจ้ะ กินข้าวกันจ้า กินข้าวกันจ้ะ ปลาทูทอด น้ำจิ้มซีฟู้ด หลังที่จากเดินเที่ยวมา ขอบคุณค่ะ พุทราค่ะ พุทรา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ